สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้โจทย์การดุลสมการเคมีนะครับ ไปดูกันเลย กำหนดให้ 2HI สมดุล H บวก I2 ค่า Kc เท่ากับ 1.84 ข้อ 1 จงหา K2 ของปฏิกิริยาต่อไปนี้ H2 บวก I2 สมดุลกับ 2HI มาดูวิธีการทำกันนะครับ H2 บวก I2 สมดุลกับ 2HI นะครับ ค่า K2 เท่ากับ 1 คูณ 1.84 เท่ากับ 0.54 นะครับ นี่คือค่า K2 นะครับ มาดูข้อที่ 2 กันนะครับ จงหา K3 ของปฏิกิริยาต่อไปนี้ 4HI สมดุล 2H2 บวก 4I2 มาดูวิธีการทำกันนะครับ 6HI สมดุล 4H2 บวก 4I2 K3 เท่ากับ 1.84 ยกกำลังสอง ครับ 3.38 นะครับ นี่คือค่า K3 นะครับ